อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
Telecom แพลาว Telecom อะไรอย่างงี้ <laughs> กระเมียดกระมิดกระเมียนจะปรับกระนึบปรึบกระนมแปรม <laughs> ครับ เราแบบว่าเรามาตามหาแม่น้ำโขงกันที่ลาวกันเลยทีเดียวนะครับเรามาตามหา แต่ว่าพระอาทิตย์ ตกด้วยนะครับผมว่าไป
เดินไป เดินอยู่นี่ระวังรถชนนะคะ ต้องดูตาม้าตาเรือดีๆนะครับ
เราไปอยู่เกาะกลางถนนปะ
ฮะ
ไปอยู่เกาะกลางถนนเลย
เดี๋ยวนะ งั้นหยุดก่อนนะ กลัวรถชนอ่ะ โอ้ก็นู่นไง น้ำอ่ะ ไกลนั่นน่ะถ้าเดินไปทางนั้นอ่ะ
อืมๆ โอ้ยกว้างมากเลย
น้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งหมดแล้ว
อาจจะมีน้ำอยู่ตรง
ลงไปข้างล่างปะ
ฮะ
ลงปะ ไหนๆก็มาแล้วแบบไปสัมผัสผิวแม่น้ำโขงอะไรอย่างเงี้ย
ไปพื้น ไปสัมผัสบาดาลไหมนะ
ไป ชันมากเลยนะครับกี่ก้าว 1 2 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 5 20 21 22 23 ขั้น ถือเคล็ดอะไรหรือเปล่า
หือ
ถือเคล็ดอะไรหรือเปล่าภาษาลาวอะไรเงี้ย
เลขคี่กันเลยทีเดียว เลขคู่ก็ว่าไปเลขคี่ก็ว่าอีกอะไรอย่างนี้
โอ้ดูนั่นดิ เขาแบบว่า เป็นสมถะอะไร
คืออะไร
นั่นไงเขาไปนั่งของเขาคนเดียว
อืม
เฮ้ยแล้วเราจะลงไปยังไงอะดูนี่ดิ ดูนี่ดิแบบปีนเขากันเลยทีเดียวอ่ะ เออเอาดิ เอาดิ
โอ้โหเล่นกันใต้แม่น้ำโขงกันเลย
ใต้บาดาลใต้พิภพกันเลย
ใต้พิภพแม่น้ำโขงกันเลยทีเดียว
อืม ลงไปสัมผัสปะ ไป
เห็นวัยรุ่นเขาลงอะเด็กแนวอะไรเงี้ย เราเดินมาไกลนะเนี่ยผมว่า
อืม
เราก็ต้องไปแบบว่าเหมือนกับ ในเมืองกันเลยทีเดียวถึงจะ
อืม
โอเคอะไรเงี้ย 5,000 ฟูกันเลยทีเดียว <laughs> ทำบ้างดีกว่าอะไรเงี้ย
ฮะ
ทำบ้างดีกว่า แบบว่า กับไทยอะไรเงี้ย เนาะ
มีอยู่
เยอะมีขายอยู่ใช่ไหม
ดูดีมีอยู่
อยู่ดีเลย ขายดีเลย
ขายดีแรกๆหลังๆมาเริ่มเบื่อละ ก็เงียบอย่างเงี้ย
เออ จะทำไงอะเนาะ
ฮะ
จะให้ทำไงอะเนาะ
ให้ทำไงอ่ะ
เออ เนี่ยอะไรเงี้ย
ระวังรถ
พวงมาลัยซ้ายอะไรเงี้ย
ฝังใจอะไรเงี้ย
พวงมาลัยซ้าย
คนซ้อนใส่หมวกคนขับไม่ต้องใส่
ก็เขาบอกว่า อะไร ขับรถไม่ใช่ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว อ่ะกูก็ไม่ให้มึงน็อกแล้วกันกูจะน็อกคนเดียวอะไรเงี้ย
เนี่ย
อ๋อทำไมมันเริ่มชัดแล้ววะ ตอนแรกแรกๆมันถ่ายไม่ได้
อยู่ที่คนถ่ายอ่ะ
ฮะ
อยู่ที่คนถ่าย
มันถ่ายมันมืดอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันถ่ายดำ ดำดำดำ
คนขายหน้าตาดี
หืม
คนขายหน้าตาดีน่ารัก
ชมใช่ไหมเนี่ย
Yeah.
ไปถ่ายกินไปถ่ายก็ถ่ายโรตีแล้วกันนะ
อืม
โอ้ ไม่ต้องตัวเลย ทำอะไรกับผมเนี่ย
ดุน
ฮะ
ออกสื่อ
ฮะ
ให้ออกสื่อทำไร
ท่ามกลางฝูงปีโป้เลย ก็เมื่อยเมื่อย ถามจี ประเทศไทยมีแบบถามจีปลอมเลย ลาวไทยแลนด์
มีรสอะไรบ้างนะ ชื่อ
Hot and spicy BBQ ชีส
กินชีสกินชีส
ชีส
กินชีสธรรมดา
sour cream and onion ชีสโนริชีส with อะไร โนริ
พูดถึงมัน pause ไว้ปะได้ปะ
อืม
stop แล้วก็ถ่ายต่อเนื่องไว้ได้ปะ
ไม่ได้ ก็ต้องถ่ายใหม่เลย
บอ โรตีขายดีอ่ะ
อืมเนาะ ไปดูหน่อยบอ
เดี๋ยวไป กระเป๋าตังค์นี่เอาไอ้นี่ <laughs> ไอ้4,000 กีบอะไร
ผมว่ามันก็คงแบบว่า นะ เท่าไหร่อ่ะ
ชีส 5,000 กีบ เฮ้ยเท่าไหร่นะ เลขอะไรนะ 5,000เหรอ
เออเลือกแบงค์
มีหาดูดิ
แบงค์หมื่นอ่ะ
มี5,000มีอยู่
นี่
5,000 กีบกี่บาทเนาะ เท่าไหร่นะ20 บาท ใช่ไหม20 บาท
20 บาท เนาะ ให้20 บาทแล้วกันเอาไว้ใช้อย่างเงี้ย
เอาปะ รับเงินบาทไหมคะ
รับเงินบาทบ่ รับ กี่บาทครับ กี่บาท how much
จักบาท
บาท
20 บาท20 บาทป่ะ ซาว
20
yeah ซาว ขอบใจเจ้า ลองดูเนาะลองสั่งดูเนาะ
<laughs> แต่ถ่ายเขาอะไรงี้ แต่ถ่ายเขาอะไรงี้ ว่านะ
เดี๋ยวจะสั่งข้าว
ซูมกันไปที่ฟันกันเลยทีเดียว
รอพนักงานมารับออเดอร์อยู่นะครับ กินอะไรดีอ่ะ
มีอะไรกินบ้างอะ
มีอะไรเนี่ยข้าวเปล่ามั้ง5,000 กีบ บุริยานิอะไรวะ
จะกินแบบว่าสั่งกับข้าวมาป่ะ
สมุนไพรผักสมุนไพร 20,000
เอาป่ะ สั่ง
เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันเป็น อาหารจานเดี่ยวหรือว่าเป็นอะไร แต่ว่าร้านนี้มีแต่ฝรั่งกินอะไรเยอะหรือว่า
ให้ผมว่าถูกกันนะมั้ง นะเดี๋ยวลองคิดดูดิ
เราไม่รู้ไทยปะ
คิดดูดิแบบว่าเป็นหมื่นอะไรเงี้ย
มาโอเค อย่าตายดีมาแล้ว
เป็นหมื่นกันเลยทีเดียว
มาแล้วมาแล้ว
18 নম্বরে check bill. What this is?
This is only one person, right?
Ma'am, those are for two person enough.
For two person.
This
How
for
big for one?
like this, ma'am, same this one.
Oh, okay. Then
Little bit big.
okay. This is spicy or not?
Ma'am, we make fresh. So if you like spicy, make spicy.
No, not spicy. Okay, chicken buri. Only one and just water. Okay.
Ma'am. Big, no problem. Two is enough for this.
Okay. Thank you.
Thank you, ma'am.
Thank you very much. ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเลยทีเดียว ต้องใช้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย มีแซวปะคะ ลองดูดู อร่อยหอมเครื่องเทศ ต้องกินคู่กับน้ำอ่ะนะ อืม ก็ไม่บอกว่าข้าวหมกไก่ แล้วจะรู้ไหมนะเผ็ดนิดหน่อยโอเค อร่อยอร่อย รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว
105 บาทอะไรงี้
105 บาท
ประมาณนี้ใช่ปะ
บีบมะนาวด้วยเนาะ
ฮะ
บีบมะนาว เฮ้ย ข้าวหมกไก่ <laughs> ถึงบางอ้อกันเลยทีเดียว คิดว่ามื้อนี้เป็นฝุ่นเยอะนะพี่เนาะเห็นนั่งรถมาฝุ่นเยอะเยอะไหม เป็นแบบแห้งเนาะอากาศมันแห้ง อากาศแบบแห้ง
อ๋อนี่เป็นห้างกันเลยทีเดียว
อ๋อ
เขาช้อปปิ้งอะไรบ้างอะ
เดินหากันเลย อ๋อ อ๋อ
ของเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยห้างป่ะ
มีหมดอ่ะเอา
อ๋อเขาเป็นห้างนี่หว่า
เออ เอาเด็เอาเด็
เดี๋ยวเลือกชมข้างใน
ครับ
ผมจะพาไปดูที่โทรศัพท์
ที่ไหนนะครับ
ที่นี่แหละ มัน คนละอย่างครับ
ที่ขายโทรศัพท์เหรอที่จะพาไปดูที่ขายโทรศัพท์เหรอ
ครับ
โอ้ดูแล้วกัน
เข้าไปข้างในไปดูของ ต่างๆก่อนแล้วค่อย
โอเค คนเราสวยๆทุกคนเลยเนาะ หน้าตาสวยเนาะ
หน้าตาดี
สวยแบบ ผิวดีเลย
อันนะ เขาบังบุมมาตั้งแต่ยัง
ประถมอนุบาล
ประถมอะไรเงี้ยอนุบาลอะไรเงี้ย เขาก็เลยดูดีอะนะ
ชาเย็นกันเลยทีเดียว
อ๋อเขามีเสียบแบบว่า
เปิดอะไรนะ อ๋อชงสดเลยนะ
ชงตรงนั้นเลย เนี่ยมันมี <coughs> จ่ายตังไงล่ะทีนี้นะดูดิ
ค่ะ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้ออะไรเงี้ยพี่น้อยส์ไปไหนพี่น้อยส์
บอกเป็นหยังเด้อ
พี่น้อยส์พี่น้อยส์ พี่น้อยเขาคงมาตรวจใน
ทำไมหรือว่าตอนที่เราเห็นเขาเขาไม่เห็นเราหรือเปล่า
ขยะชิ้นแรกที่ผมจะทิ้ง ที่ประเทศลาวเวียนเทียนแห่งนี้ก็คือ ชาลาวอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทิ้ง
ช่วยอ่านให้ฟังหน่อยค่ะอ่านไม่ออก
ไม้ ไม้หำอะไรหำ ไม้หำงวงเหรอ ฮะ ไม้หำงวง คืออะไรอ่ะ
อ่านภาษาอังกฤษเลย
อะไรอ่ะ
มาฮอกกานี
ไม้อะไรอ่ะ
สวิตเทียนามาฮอกกานีนั่นไงมาฮอกกานีดูดิ
แล้วไม้อะไรล่ะ
ไม้หำงัวหำวัว
หามงัว
หำงัว
หามงัว
ย่า
ไปครับ มันยอมขึ้น
ฮะ ไปดิ ไม้หำหัว
โอ้โห
แกมีคอนแทคเยอะอะ
แกแบบว่า
เป็นคนที่แบบว่าเป็นแบบ มี contact อะเนาะ มี relationship กับ everybody อะไรอย่างงี้ ใช่ปะ
เหมือนกับแกจะมีแบบว่า นะมันพูดไม่ถูกว่าแกแบบว่าเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ยคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ย
บ้านแกอะ
เนี่ยก็น่าจะเป็นลูกค้าประจำแกอะไรเงี้ย แกก็เลยโทรหาเพื่อนแกให้มารับอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อาจจะเป็นลูกค้าประจำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยผมว่านะ
อืม
อ๋ออ๋อ ก็เลยแบบว่านะ
อ๋อแสดงว่าซอยนี้มีฝรั่งเยอะแล้วก็ อาจจะเหมือนกับมีการขายบริการเกิดขึ้นในยามค่ำคืน
บริการทางเพศกันเลยทีเดียว
อ๋อมากันเป็นกลุ่มเลยทีเดียวนะครับ โอ้รถมาบังทำไมเนี่ยโอ้โหถอดเสื้อกันเกิดขึ้นนะครับท่ามกลางฝูง people อ๋อ
อ๋อ
โอ้อย่างนั้นเลยหรือ โอ้จริงๆด้วยฝรั่งเยอะซอยฝรั่ง ประมาณนี้ เนาะ
ไหนดงบังไงดงบังมีป่ะ
ดงบังน่าจะไม่มีนะแถวนี้โอ้ยอะไรนี่ ตูมอะไร
ออกดิ
เอา
ฝรั่ง
เอา
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาไทย
ตก ใจนึกว่าผู้หญิงขับรถอีแตน
ไหน ลือ
ไม่ใช่
แล้ว
คนขับอยู่ฝั่งนู้น <laughs> พวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้ายอะไรอย่างงี้ เจ็บนะเจ็บนะเจอพวงมาลัยซ้ายอ่ะ น่าจะเป็น
โอ้รถเรานะครับสุดยอด โอ
ว้าวอ๋อเกือบจะใช่
้ ไม่ใช่ผู้หญิงขับผู้หญิงนั่งผู้ชายขับ มันเป็นแค่ภาพลวงตา
อาจเป็นแค่ภาพลวงตาแต่รู้จักคนในพื้นที่นะ
ขับรถเข้าไปหน่อยไหมวะ
ทำไมอ่ะ
คิดถึงบ้านขึ้นมาเลย
เอา เกียนอ่ะ เฮ้ยเขาจะชนเราไหมอ่ะ ถึงแล้วเหรอคะพี่
ครับ
<gasps> ถึงแล้ว
ที่นี่คนไทยมาพักเยอะครับ
เรื่อง
อ๋อ อืมนะ
ก็ดีแล้วแหละ
ตัวตำรวจมันไล่เมื่อกี้นี่
อ๋อ
ผมมาทางวันเวนะพี่
อ๋อว่าอยู่
เดี๋ยวผมช่วย
ค่ะ
เป๋า